สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าบทเรียนเรื่อง หน่วยความจำ cache กันนะครับ หน่วยความจำ cache นะครับ cache คือหน่วยความจำภายในชนิดหนึ่ง ซึ่งมีขนาดเล็กและมีความเร็วสูง จากเครื่องสร้างหน่วยความจำของเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่มีการจัดการสร้างเป็นแบบลำดับชั้น หน่วยความจำ cache เป็นลำดับชั้นที่อยู่ถัดลงมาจากลำดับสูงสุด ซึ่ง cache มีหลายลำดับ เรียกว่า cache ระดับ Level หนึ่ง Level สอง และรันต่อไปเรื่อยๆ cache มักถูกเชื่อมต่อเข้ากับหน่วยความจำหลัก ซึ่งมักถูกซ่อนเอาไว้จากผู้เขียนโปรแกรม หรือแม้กระทั่งตัวโปรเซสเซอร์เอง คือจะทำงานอัตโนมัติ สั่งการให้ทำงานตามที่ต้องการโดยตรงไม่ได้ จึงเปรียบเสมือนบัฟเฟอร์เล็กๆ ระหว่างหน่วยความจำหลักกับรีจิสเตอร์ในโปรเซสเซอร์ ลักษณะพื้นฐานของหน่วยความจำ cache นะครับ หน่วยความจำ cache สร้างขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ เพื่อให้เป็นหน่วยความจำที่ทำงานได้เร็วที่สุด และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยความจำโดยตรง ในเวลาเดียวกัน ก็ต้องการให้มีขนาดใหญ่ที่สุดในราคาที่ไม่แพงจนเกินไป โดยรูปที่สองแสดงให้เห็นถึงความเร็วในการโทษนะครับ แสดงให้ถึงความเร็วในเครื่องคอมพิวเตอร์ มีหน่วยความจำหลักที่มีความเร็วต่ำ ที่มีปริมาณมาก และมีหน่วยความจำ cache ที่เร็วกว่าที่มีขนาดเล็ก โดยปกติหน่วยความจำ cache จะเก็บสำเนาของข้อมูลบางส่วนในหน่วยความจำหลักเอาไว้ เมื่อโปรเซสเซอร์ต้องการอ่านข้อมูลจำนวนหนึ่ง word ในหน่วยความจำ ข้อมูลส่วนนั้นจะถูกตรวจสอบว่าอยู่ใน cache หรือไม่ ถ้ามีจะนำข้อมูล cache ไปใช้ ถ้าไม่มีอยู่ก็จะเกิดการคัดลอกสำเนาข้อมูลหนึ่งบล็อกจากหน่วยความจำหลักมายัง cache และจึงนำ word ที่ต้องการส่งไปให้กับโปรเซสเซอร์ในภายหลัง เนื่องจากปรากฏการณ์การอ้างอิงในพื้นที่เดียวกัน จะทำให้การอ้างอิงข้อมูลในหน่วยความจำครั้งต่อๆไป เป็นการอ้างอิงที่เดิมหรือตำแหน่งใกล้เคียงจุดเดิม ดังนั้นการคัดลอกข้อมูลหนึ่งบล็อกจากหน่วยความจำหลักมายัง cache จะสามารถถูกนำมาใช้งานได้ในระยะหนึ่ง ก่อนที่จะมีการคัดลอกข้อมูลในครั้งต่อไป จากรูปโครงสร้างนี้ cache เชื่อมต่อกับโปรเซสเซอร์ผ่านสายสัญญาณข้อมูลสามสายได้แก่ สายบอกตำแหน่งที่อยู่ สายควบคุมการทำงาน และสายสัญญาณข้อมูล สายบอกตำแหน่งที่อยู่จะเชื่อมต่อเข้ากับบัฟเฟอร์ ซึ่งเชื่อมต่อเข้ากับสายบัสหลักของระบบที่นำไปสู่หน่วยความจำหลัก เมื่อสามารถค้นพบข้อมูลที่ต้องการใน cache เรียกว่า cache hit บัฟเฟอร์สำหรับข้อมูลและตำแหน่งข้อมูลจะถูกสั่งไม่ให้ทำงาน และสื่อสารจะเกิดขึ้นระหว่างโปรเซสเซอร์กับ Cache โดยไม่มีการใช้บัสหลักด้วย แต่ถ้าไม่สามารถหาข้อมูลที่ต้องการใน Cache ได้ ตำแหน่งข้อมูลที่จะถูกส่งไปในบัสหลัก ข้อมูลในหน่วยความจำจะถูกส่งมาที่บัฟเฟอร์โปรเซสเซอร์และเข้าเก็บไว้ใน Cache ตามลำดับครับ สำหรับบทเรียนบทนี้ก็หมดมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ